บทสวสดเม่ตายา goose, ังกินจิยังกินจิกุสลังกามางสเพหิพเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสันตุโพนโตเยเทวาอาสมิธานีอธิกตาธิคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุขาปโมจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขาปโมจันตุสพเพเดกาสุขิตาโหตุทุขาปโมจันตุสพเพอายติกาสุขิตาโหตุทุขาปโมจันตุสพเพปิสาสพเพยะขาสพเพปิตาสุขิตาโหตุทุขาปโมจันตุสพเพออาจา วิญญปชายะสุกิตาหุนตุทุกขาภมุจจันตุสัพเพนะคตาสุกิตาหุนตุทุกขาภมุจจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขาภมุจจันตุสัพเพสามัตตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธิสตวะคันติยะอิติภควานะโมพุทธิสตวะคันติยะอิติภควานะโมพุทธิสตวะคันติยะอิติภควา ปฏิธานะคถายาเทวตาสันติวิหารวสศนีทุปเปคะเรโพธิคะเรตหิงตาหิงตาธรรมทานีนาะ พวันตุปูชิตาสถิงกรณเตถวิหารมันเทเรเทระจักมมชานวกาจักภิกโวสารมิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจักเทสะอิคมาจ่กอิสราสปานภูตาสุปิตาพวันตุเตฉลาปุชายปีจ่กอันทสัมภวะสังเสริชาตาอัถวโวปปติกาวิญญาณิกังทรมะวังปฏิจเตสัพเพปิถุขสักกรณตุสังขยังถาตุจีลังสตังธรรมโมธรรมัทราจัปุคลาสังโหตุสมโควะอัถยาจหิตยาจาอัมเหระ กตตุสัทโมสเพปิธรรมะชาริโนวุติสัพพูเนยามะธรรมเเมอริยปะเวทิเตปัสสันนาโหตุสเพปิปานิโนโพุทธศาสนีสัมมาทาดังเปริฉันตโตกาเรเทวปวัสตุพุทธิภาวยาสัตตนังสมิทังเนตุเมทะนิงมาทาปิตาจักรันตาชังนินจังรักขันติพุทธ,ธังเอวังธรรมเมนาราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนินทุกขะไปนัปตาจนินพยาโสกปัตตาจันยโสกขหุนทุสเพปปิปานิโนเอดาวัตตาสัมมิหิสัพพะทังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทังทุสสะพัสสัมปัยติสิทธิยารังทันตุสเลยาสีรังละคันทุสัพพัตาภาวนาเพตตาหุนทุคันฉันตุเทวตาคาถาสุขมังคลาคาถาหุนทุสัพพังสมังคลังละคันตุสัพพัเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสุทีหุนตุลันตระ โอหันตูสภานุส uh, like ังฆารักันตุสัพภเทวตาสัพภธรรมานุภาเวนะสตีห์โหันตูนิลันตระังโอหันตูสภานุสังฆารักันตุสัพภเทวตาสัพภสังฆานุภาเวนะสตีห์โหันตูนิลันตระังสเพกพุทธาพระลังปัตตาปัญเจกนันจายังพระอารันตานันจเตชนะรักขันพันธมิสปพสโสสัพเพุทธาพระลังปัตตาปัญเจกนันจายังพระ อัลตานันจ่าเพุทพระรัตกยังพันาติสาประสพสัพเพุทธาพระัมปตาปัญจกนัจายังพระอัลตานันจาเจชนะรักขันตมิสัประสบสัพเพุทธาพระัมปตาปัญจกนัจายังพระอันตานันจาเตชนะรักันพมิสัประสสัพเพุทธาพระัมตาปัญจกนันจายังพระอันานันจาเตชนะรักขันพมิสาประสสัพเพุทธาพระปัมตา ปัญเชกนัญจะยังพลังอันตันจนะเตชนารักขันพิมิสสพปสุสพัพเพพุทธาพลังปตตาปัญเชกนัญจยะ,ะจยังพลังอนันตันจนะเตชนารักขันพิมิสสพปสุสัพเพพุทธะพลังปตตาปัญเชกนัญจะยังพลังอนันตันจะเตชนารักขันพิมิสสพปสุ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสารการะโพธิมนี้ข้าพเจ้าขอนมเก้าทิถวายเป็นพระจุกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริตพ์พระมราชินนาพระบรมรด้านชนนีพันปีหลวงผู้สด็จสู่สวรรคาลัยขอนสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพ์พสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากถูกโศกโรคภัยทายังปวกให้มีดังไรได้อาจุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสัมมาทิฐิตั้งมั่นในพระธรรมคําสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพทวาทั้งหลายผู้ได้นมรุทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรนมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิตาสถีทั้งฝ่ายทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปรงที่3าสิงอมูลเลนที่จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพดัริธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้ชาทุปปกประการเทอ